สวัสดีจ้า มื้อนี้กะ สาวแนทบ่าวชัยก็จะพามา
แย่มดแดง <laughs> เออ
หาเลาะ แหย่มดแดงคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ หายหน้าหายตาไปดน สองสามมื้อฝนตกแห้งก็เลยขึ้นมาเมืองมดแดงว่ามันไข่บ่ อู้จะห่างมันหลายหลายพุ่น ได้หลายบ่หลายก็ตามไปลุ้นกันเนาะจ้า
ครับเพื่อล่องมาแย่ตัวนี้ครับเนาะ มีหลายห้างอยู่
ห้างมดแดงก็อยู่หิม ทางหาเห็ดเลย
อืม
หิมภูเขาหิมทาง
อยู่ริมถนนเนี่ยครับ
เอายากยากพี่น้องขึ้นภูเขาแย่ ลองมึง
ลองเมืองครับลองเมือง
ท่านเดี๋ยวจะได้หมดกัดล่ะ อันใดก่อนดี ตัดใหม่ดีบ่
ผมชักแล้วมันซ้ำบ่
ห่างกันเนาะ จะได้ไม่ติด
ลองดูห้างแรกครับห้างนี้ ได้ครับ
ดูแต่เฮาขึ้นมากันบ่ ห้างนี้คือบ่มีแม่คือบ่หนัก ได้พี่น้อง ห้างของจริง ห้างบางไงหนึ่ง
ทางลักที่ที่เขาเนี่ย
ที่จะได้ใหม่มันยาวขึ้น
อันนี้น่าจะมีอยู่ครับนี่ ห้างใหญ่ครับ
ห้างบางใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ใดบ่หูกินหยากินเย็น มันบ่ทันไข่อยู่จ้ะแง่เมืองละมันไข่หน่อยอยู่ บ่ทันถึงยามมันดีเนาะเดือนพุ่นน่ะ กุมภา มีนาเหมือนมันสิไข่หลาย แล้วไปเทกันเด้อ นี่แหละจ้าได้ลงมาแล้ว โอ้ย ไข่หน่อยอยู่พี่น้องได้บักหลายหนึงแต่แม่นมัน
ไข่น้อยอยู่
แต่แม่นมันมีไข่กระไดคักเด้อนี่ ปล่อยแม่มันออกก่อน
หมดก็ครบ <laughs>
<laughs> เลยหมดก็ครบ
เจ็บก็เจ็บ กินก็แสบ กบก็แสบ
ได้อีกห้าหนึ่งสูงสูงเอ้ย
รอแม่มันออกก่อนตอนนี้ เดี๋ยวใส่ถุง
เอาแม่มันออก นี่จ้ะนี่ โอ้ยห้างมันใหญ่ก็ได้เติบเนาะ ปล่อยแม่มันไตออกก่อนเนาะ วันนี้เฮาบ่มีข้าวแป้ง
มีอยู่มีมีมีเงียบ อยู่สูงจะมีบ่ ลองรุ่นห้างนี่ครับพี่น้อง ต้องแย่ก็จะมีก็ ก็จะได้กินลำบากครับ มดก็กัด
ของแย่บ่เป็นใจ
พี่น้อง
อืม โอ้โหลงอยู่แล้วล่ะพ่อ มองเบาใส่ขึ้นแย้วจะไม่สาวบ่ถึงโอ้ห้างนี่มันบ่คันใหญ่ แต่ว่ามันมีไข่หน่อยล่ะ มาน่ะคนขึ้นต้นใหม่ บ่ต้องเออ ห้างใหญ่ขนาดเลย หมดก็ครบ ครบคนแย่ เอ้ยของกินหยากินเย็นอาหารสันสูงเขาว่าเนี่ย ปาดโทห้างใหญ่จ้ะว่ามึงอุ้ย อุ้ยพ่อไข่ใหญ่แล้วอ่ะตกลงเยอะแยะเลย โอ้ย ขนาดคนไทยยังหมดกัดเลยพี่น้องเอ้ย นั่นหมดแล้วอ่ะ ห้างใหญ่แห้ง โอ้ โอ้คุลงคุลง ห้างนี้ถ้ามันไข่คักๆนี่ เป็นกิโลบุญเด้อห้างของใหญ่หนึง ยังลงอยู่ยังลงเรื่อยอยู่ <laughs> คนไทยถึงหมด โอ้ยบ่ไหว
ห้างครับพี่น้อง
เป็นห้างแต่มันไม่ใครเห็นลนขาขากันนะมึง
อืม
ห้าง บ่ทันใครดีเนาะ
อืม ไข่บัทันเต้งเลยครับ มีลูกเย็บมันอยู่ ตัวเย็บ อืม
น้อยมันอยู่
อ้าวลงมาจะมีอะไรบ้าง
ใครหน่อย
ไข่หน่อยพี่น้อง ไข่หน่อยเย็บมัน
อันนี้นี่
นาทีละหน่อยละหน่อย รวมกันก็ได้หลายครับ
นายเขากินยังสีมันเนาะ
อืม
ฟาดที่ได้แม่มันดิ
งั้นเดือนมีนาเมษาเนาะ จะมีไข่เป่งมัน
ตอนไหนไม่ขาดนะ
แย่มดแดง หลังฝนตก มาแย่แถว ป่าเฮ็ดนี่แหละครับนี่ <laughs> แต่นี่เฮ็ดละงกออกเยอะครับนี่ แถมสี่ห้าเดือนมาลุ้นกันต่อครับลุ้นเฮ็ดกันต่อ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
เฮ็ดเพาะ
นี่ปลาเห็ดเพาะทั้งนั้นนะจ๊ะนี่
อืม
เห็ดเพาะจะออก
จะออกปอปีนี้ครับ ออกก็ลุ้นเฮ็ดละงก เฮ็ดพึ่งกันต่อครับ ตัวนี้ครับแย่มดแดงกันนะครับ
นี่ไข่มดแดง
เดี๋ยวหาหังต่อไปครับ นู่นหางครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้อยู่ได้อยู่
คือบ่มีล่ะ ส้มนี่ตั้งแต่ โอ้ยข่อยเมื่อย
อ่ะสาวเนี้ยสรุปผลงาน <laughs> ไข่มดแดงวันนี้ยังมาเป็นไข่เตือเนาะ นี
เนี่ยจ้าไข่หน่อยอยู่
่ เป็นไข่หน่อยอยู่ครับ
อีกเดือนหน้าเพิ่นเด้อจะมาแย่ใหม่พี่น้องเอ้ยมันบ่ใหญ่อยู่ ฝนตกใส่ก็บ่ใหญ่อยู่อะฝนตกแห้งขนาด สองสามมื้อที่ผ่านมาอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเนาะฝนตก
อืม สองวันก่อน
ฝนตกหนักจ้ะแต่มดแดงก็ยังบ่ทัน ไข่ใหญ่อยู่กำลังแต่เริ่มจ้ะเดือนหน้าพุ่นละมั้งเนาะ เดือนหน้าพุ่นแหละสิมาแย่ใหม่
เย่ก็เสียได้มันเนาะ
มื้อนี้ก็ วันนี้ก็สรุปผลงานให้เมืองนี่ละจ้ะมาแย่มดแดงกัน คิดฮอดพี่น้องทุกคนก็เลยมาทำคลิปกันวันนี้วันหยุด ไปทำงานจ้าทุกวันเนี่ย
อืม คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
เดี๋ยวหนาเอ็ดออกเจอกันไหม <laughs> อีกสี่หาเดือน
อืม อืม งั้น
นี่จุดชมวิวค่ะเนี่ยจุดชมวิวของอำเภอแม่ออน
จุดชมวิวครับนี่ นี่ นี่อำเภอแม่ออนครับข้างล่างนี่ครับ
มันแดดอยู่มันเลยเนี่ยบ่ใครเห็นเนาะ
อืม ครับ
ลงยางไป
ครับนี่ชมวิวครับนี่ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ นี่
วันนี้เฮาก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ
ครับสำหรับคลิปวันนี้ครับก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ไว้ วันใหม่นะครับคลิปใหม่มาชมคลิปกันต่อไปจะเป็นคลิป ผมจะหาไข่มดแดงต่อนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นหาไข่มดแดงละจ้ะ
อืม ครับ
หาไปจนถึงเมษาพุ่นล่ะเนาะ
เอาละสำหรับวันนี้ สาวแนทบ่าวชัยลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนมักเลาะป่าอิสานพาลุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บาย